คุณผู้ชมครับ มาเลยมาเลยมาดูวันนี้ผมได้ของใหม่มาตัวหนึ่งมาโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ นี่คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะ ยี่ห้อ Lydsto รุ่นใหม่ด้วยรุ่น G4 นะครับ นี่คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะที่เป็นแบบ 3 in 1 เลย ทั้งกวาดฝุ่น ดูดฝุ่น และถูพื้นในตัวเดียวกัน ที่สำคัญคือเขาราคาประหยัดมากๆ แล้วมีฟังก์ชันการใช้งานที่ดีมากๆ เดี๋ยววันนี้รีวิวให้ดูกันครับ เข้าบ้านเลยมา
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
เชิญเข้ามาในบ้านก่อนเลยครับ คุณผู้ชมท่านใดก็ตามนะครับ บางท่านอาจจะอยู่คนเดียวอยู่บ้านหรืออยู่คอนโดนะครับ อยากจะได้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะไว้ใช้งานสักตัวหนึ่งเพราะว่าไม่มีเวลาทำความสะอาดนะครับ แล้วถ้าอยากได้แบบในระดับราคาเริ่มต้นแบบไม่แพงมาก ผมว่าตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ นี่คือยี่ห้อ Lydsto รุ่นใหม่ด้วยนะครับ เป็นรุ่น G4 นะครับ อธิบายความเป็นมาของแบรนด์นี้ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจก่อนนะครับ จะได้สบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับ Lydsto เนี่ยเขาเป็นบริษัทอยู่ในเครือของ Xiaomi Ecosystem นี่เป็นไง ได้ยินคำนี้นี่คุณสบายใจเลยว่าเป็นของดีมีคุณภาพราคาย่อมเยาอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ บริษัทนี้เป็นบริษัทน้องใหม่ครับเขาเพิ่งก่อตั้งมาเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมาเอง แต่เป็นบริษัทที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ และพัฒนาเรื่องของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นมานานนะครับเขามีสิทธิบัตรและประกาศนียบัตรกว่า100ฉบับเลยทีเดียว ผลิตภัณฑ์ที่บริษัท Lydsto นะครับมีจำหน่ายก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านซะส่วนใหญ่นะครับเขาจะมีเป็นเครื่องเช็ดกระจก เครื่องทำความสะอาดสระน้ำแล้วก็หุ่นยนต์ดูดฝุ่นแบบที่เราจะรีวิวในวันนี้นะครับเรามาดูดีไซน์ของ Lydsto G4 กันสักนิดหนึ่งนะครับนี่คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะนะครับที่ทำงานแบบ 3 in 1 กวาดพื้นดูดฝุ่นและถูพื้นในตัวเดียวกันนี่มาดูดีไซน์ของเขาครับดีไซน์ของเขาจะเป็นพลาสติกสีขาวดูเรียบๆมินิมอลแบบนี้นะครับแล้วตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยจะมีความสูงไม่มากครับไม่เกิน 70 มิลลิเมตรมันทำให้เขาสามารถซอกซอนไปตามพื้นที่ต่างๆในบ้านได้เป็นอย่างดีนะครับแต่เห็นตัวเล็กๆแบนๆแบบนี้นะครับล้อเขาโตครับเขามีล้อที่โตทำให้เขาสามารถข้ามสิ่งกีดขวางเล็กๆน้อยๆในบ้านได้คุณอาจจะมีพื้นพรมปูอยู่หรือมีพื้นต่างระดับในบ้านไม่เกิน 15 มิลลิเมตรนะครับหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถข้ามไปได้แล้วไปได้ทุกพื้นที่ในบ้านไม่ต้องกลัวด้วยว่าจะตกบันไดเพราะมีระบบป้องกันการตกบันไดนี่เขาฉลาดเลยนะฮะทำงานผ่านแอปพลิเคชันนะครับเขาจะมีแอป2ตัวที่สามารถเชื่อมต่อได้มีแอปของตัว Lydsto แล้วก็แอป Tuya Smart นะครับโดยที่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้จะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi แบบ 2.4 GHz ในบ้านของคุณแล้วคุณก็สามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับจะควบคุมการทำงานนะครับจะตั้งเวลาการทำงานของตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นและดูสถานะของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นได้ด้วย หรือถ้าไม่ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันนะครับก็สั่งงานผ่านรีโมทคอนโทรลแบบนี้ได้เขาให้รีโมทมาด้วยนะครับเรามาดูฟังก์ชันการทำงานของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้กันนะครับเริ่มต้นจากเรื่องของการกวาดพื้นและดูดฝุ่นก่อนนะครับหุ่นยนต์ตัวนี้มีแรงดูดสูงสุดอยู่ที่ 1,600 PA นะครับเขาจะทำงาน 2 โหมดด้วยกันนั่นก็คือโหมด normal นะครับจะมีแรงดูด 800 PA และโหมด strong จะมีแรงดูด 1,600 PA สังเกตการทำงานไหมครับในขณะที่เราสั่งงานอยู่ตอนนี้นะครับสังเกตว่าเสียงของเขาเนี่ยไม่ดังเลยนะครับ เพราะว่าเขาใช้เป็นมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านหรือมอเตอร์ brushless นั่นเองนะครับจะมีเสียงของการทำงานอยู่แค่ 70 เดซิเบลเท่านั้นเองนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเสียงไม่ดังมากนะฮะลองดูดวัสดุต่างๆภายในบ้านให้ดูหลายๆอย่างนะครับว่าแรงดูดระดับนี้ทำงานได้ดีแค่ไหนดูเอาเลยครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งนะครับคือโหมดการทำงานแบบถูพื้นนะครับที่ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้จะมีแผ่นม็อบอยู่ด้านหลังแล้วก็มีถังน้ำที่มีความจุ 230 มิลลิลิตรนะครับเขาสามารถปรับระดับการปล่อยน้ำออกมาได้ 3 ระดับด้วยกันมี 110 180 240 มิลลิลิตรต่อชั่วโมงคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะถูพื้นแบบหมาดหรือแบบเปียกเลือกได้ 3 ระดับเลยครับ วันนี้เรามาทดสอบหุ่นยนต์ดูดฝุ่น Lydsto G4 นะครับกันที่โครงการบ้านเดอะปาล์มบางนาวงแหวนนะครับในเครือของพฤกษาที่นี่มีบ้านหลายขนาดให้เลือกนะครับแล้วก็ตกแต่งภายในได้สวยมากๆเลยขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ จากการทดลองใช้งานหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้นะครับแรงดูดเขาทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับเรื่องของการหลบหลีกสิ่งกีดขวางก็ทำได้ดีด้วยเช่นกันนะครับคนที่เคยใช้งานหุ่นยนต์ดูดฝุ่นในระดับราคาเริ่มต้นแบบนี้ส่วนใหญ่จะมีปัญหาว่าหุ่นยนต์เนี่ยจะวิ่งวนซ้ำอยู่ที่เดิมๆแล้วก็ดูดไม่ทั่วถึงสักทีนะครับทำความสะอาดได้ไม่ทั่วถึงแต่ Lydsto G4 ตัวนี้นะครับเขามีระบบแผนที่และมีการจัดลำดับกำหนดเส้นทางที่ดีนะครับคือจะไม่วิ่งวนซ้ำอยู่ที่เดิมและทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึงดีมากๆเลย ในข้อมูลสเปคนะครับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ 2,600 มิลลิแอมป์ทำงานได้ 120 นาทีเต็มถ้าคิดเป็นพื้นที่ก็จะทำงานบนพื้นที่ได้ 140 ตารางเมตรนะครับเมื่อแบตหมดตัวหุ่นยนต์จะวิ่งกลับไปชาร์จที่แท่นโดยอัตโนมัติ อ้าวจะกลับแล้วเหรอครับเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิมาก่อนยังไม่ได้บอกราคาเลย Lydsto G4 หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะแบบ 3 in 1 ตัวนี้นะครับราคาปกติของเขา 4,990 บาทช่วงที่ผมรีวิวอยู่นี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษลดลงไปอีกครับเหลือ 3,990 บาทโอ้โหถูกมากๆนะครับกับฟังก์ชันการทำงานระดับนี้ถือว่าคุ้มมากๆนอกจากนี้ทาง Lydsto นะครับยังแนะนำผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งด้วยนั่นก็คือเครื่องฟอกอากาศครับ Lydsto A1 นะครับตัวนี้เป็น Air Purifier เป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับราคาเท่ากันเลย 3,990 บาท ถ้าใครสนใจไปสั่งซื้อได้เขามีโค้ดส่วนลดให้ 500 บาทนะครับ หรือคุณจะสั่งซื้อแบบแพ็คคู่ คุณก็จะยิ่งคุ้มค่าขึ้นไปอีก นี่ Lydsto G4 เครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะ บวกกับเครื่องฟอกอากาศ Lydsto A1 นะครับ 2 ตัวนี้ราคารวมกัน 8,980 บาท คุณสามารถใส่โค้ดส่วนลดลดได้อีก 2,000 บาท เหลือเพียง 6,980 บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห คุ้มมากๆเลยนะครับ ราคานี้ได้ทั้งหุ่นยนต์ดูดฝุ่น ได้ทั้งเครื่องฟอกอากาศช่วงนี้ PM 2.5 เยอะด้วยนะครับ ซื้อแพ็คคู่ไปเลยดีกว่า รับประกัน 1 ปีเต็มด้วยนะครับ คุณสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางออนไลน์นะครับ เขาจะมี Official Store อยู่บน Shopee และ Lazada นะครับ นั่นก็คือ Lydsto Thailand นะครับ หรือจะไปสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับ lydstothailand.com นอกจากนี้ยังมีร้านตัวแทนจำหน่ายอื่นๆด้วย เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description ด้านล่างแล้วกันนะครับ ใครอยากได้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะทำงานดีๆแบบนี้ ยี่ห้อนี้เลยครับ จัดกันเลย